งานที่เคยทำมาก็จะเป็น realistic แต่พอมาเป็นชุดเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราได้เก็บประสบการณ์อะไรมาเยอะพอสมควรแล้วกล้าที่จะตัดทอนออกไปให้มันเหลือแต่ความคิดแล้วก็ความงาม ชิ้นนี้มันเกิดจากการที่ผมได้ย้ายกลับจากต่างจังหวัด ผมเป็นคนบ้านเกิดอยู่กาญจนบุรี ทีนี้มันก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัว เมืองกาญมันเป็นเมืองร้อนถ้าใครเคยไปนะฮะ จะมีไร่อ้อย มีไร่มันสำปะหลังอะไรเงี้ย ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีป่าเยอะกว่านี้ กลับไปครั้งนี้มันก็เห็นความแตกต่างจากอดีตเยอะมากเลยครับ มันก็จะมีแบบป่าที่ถูกตัดทอนโค่น รูปทรงต้นไม้ที่ผมเห็นมันก็ได้มาจากรอบๆตัวที่ผมเห็นนะฮะ ทีนี้มันก็ถูกใส่จินตนาการใส่อารมณ์ส่วนตัวเข้าไป ผมมีความรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมที่ผมอยู่มันเวิ้งว้าง อากาศมันร้อน โรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กฟาร์มหมูอะไรต่างๆ ก็เข้าไป มันจึงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเดิมที่ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ ลักษณะงานมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับ การ ทำลายที่อยู่ของสัตว์ของนกของสัตว์ต่างๆ figure ผู้หญิงเนี่ยผมใช้แทนเหมือนเป็นเทพธิดาแห่งสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย มีความเกินจริงไม่เหมือนมนุษย์ซึ่งเป็นความงดงาม
ผมจะทำหน้ากากซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำงานศิลปะแรกๆแล้ว เหตุผลก็คือมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานเกี่ยวกับความน่ารักหรือว่าความอบอุ่นอะไรไปนานๆเนี่ยมันรู้สึกเลี่ยนเพราะว่าชีวิตจริงของเราเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขอย่างนั้นทุกวันเพราะฉะนั้นพอมันเลี่ยนมากๆเนี่ยมันก็เลยต้องหาทางออกระบายมันเหมือนเป็นการระบายบางอย่างออกมาเพื่อจะเอาความทุกข์ออกมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ชอบทำงานที่เป็นความทุกข์แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นชิ้นใหญ่ๆไม่ชอบเพราะฉะนั้นไอ้หน้ากากเนี่ยผมสามารถทำได้ภายใน5นาที10นาทีเสร็จอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอด อีกอย่างนึงคือเป็นบันทึกอารมณ์ความรู้สึกบางทีเราก็กลัวบางทีเราก็โกรธอะไรที่เป็นด้านลบผมจะมาลงกับหน้ากาก ก็มันเป็นเรื่องของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็จะมีตัวผมอุ้มตัวผมอยู่อะไรเงี้ยคือถึงที่สุดแล้วเนี่ยตัวเราเองนี่แหละที่จะต้องดูแลตัวเองงานชิ้นนี้มันพูดเรื่องนี้